สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันเป็นคลิปที่ สาม ถึงภาพยนตร์ที่ร่วมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี หนึ่งร้อย ปีบริษัท Warner Brothers ของโลกนี้นะครับ ประเทศไทยมีการนำเข้ามาทั้งหมด สาม เรื่อง และเรื่องที่ สาม นี้ก็ขอบคุณบริษัท Warner Brothers ซึ่งอนุเคราะห์ให้พี่โอได้ไปชมในรอบสื่อนั่นก็คือซุปเปอร์แมนครับ ตอนเด็กๆก็คือเราชินเรียกคำว่าซูเปอร์นะครับซูเปอร์ซูเปอร์แมนซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์นั่นซูเปอร์นี่ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคำว่าซูเปอร์เขาให้ใช้เขียนตัวสะกดภาษาไทยซออูซู แล้วก็เปอร์เปอร์การันนะครับเป็นซูเปอร์แมนไม่ใช่ซูเปอร์แมนเหมือนอย่างในอดีต เพราะฉะนั้นถ้าพี่โอจะเรียกผิดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าติดภาษาเก่าว่าซูเปอร์ ซูเปอร์ซูเปอร์แมนอ่ะนี่เป็นคลิปที่ สาม เรื่องที่ สาม ที่เข้าฉาย สาม สัปดาห์ติดต่อกันฉลอง เดือนแห่งการครบรอบ หนึ่งร้อย ปี Warner เนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่เรื่องแรก The Wizard of Oz นะครับ เรื่องนี้พี่โอ เรื่องนี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ผ่านมาแล้ว แปดสิบสี่ ปี พี่โอให้คะแนน สิบ เต็ม เรื่องต่อมาคือสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้วันเข้าฉายในประเทศไทยวันที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ยืนลงมา สอง สัปดาห์ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยน่าเสียดาย พี่โอดูแล้ว พี่โอดูแล้วแล้วชอบมาก แล้วก็กลายเป็นหนังที่ชอบที่สุดในชีวิต ที่น่าแปลกก็คือหนังที่ชอบที่สุดในชีวิตเนี่ยกลับสร้างก่อนที่พี่โอจะเกิดซะอีก เรื่องนี้มีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ คลิปที่แล้วพี่โอพูดผิดว่า เจ็ดสิบเก้า ปี เนื่องจากเป็นคนตกเลขนะครับ คาซาบลังกา เข้าฉาย ครั้งแรกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เท่าไหร่ล่ะ แปดสิบสอง ไม่ใช่ดิ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง อ่า ตอนนี้เป็นปี เป็นปีสอง สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหม ก็ แปดสิบเอ็ด ปีถูกแล้ว ขอบคุณน้องบีด้วยนะครับ ที่แก้ให้พี่โอ นี่คือหนังที่พี่โอชอบที่สุด เมื่อสักครู่เป็นหนังสี นี่เป็นหนังขาวดำ แล้วก็อีกคืออย่างนี้ สองเรื่องนี้เนี่ย เขามีราคา หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ฉายเฉพาะ Central World ในเครือ เอส เอฟ นะครับ House สามย่าน แล้วก็ในเครือ Major ก็คือที่ Paragon Cineplex ที่เดียว แล้วราคา หนึ่งร้อย เพื่อฉลอง หนึ่งร้อย ปี Warner และมีโปสเตอร์แจกด้วย แต่เนื่องจากว่าในรอบสื่อนั้น พี่โอไม่ได้รับโปสเตอร์นะครับ ก็เลยกะว่าจะไปดูอีกรอบนึง แล้วเมื่อตรวจสอบรอบฉายก็ปรากฏว่าหนังเรื่องนี้ฉายทั่วไปหมดเลย ฉายมากกว่า สอง เรื่องนี้ฉายแค่ ฉายแค่ สาม โรงเท่านั้นในประเทศนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายสัปดาห์นี้หนังเข้าใหม่เยอะมาก เข้ารวมแล้ว เจ็ด เรื่องรวมซูเปอร์แมนด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ทั้งสองเรื่องนี้ออกจากโรงฉายไปหมดเรียบร้อยแล้ว คาซาบลังกาที่พี่โอชอบที่สุดในชีวิตในโลกนี้ ก็อยู่ได้แค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่พี่โอเดาว่าหนังอาจจะอยู่ได้ถึง สอง สัปดาห์นะครับ แต่ซูเปอร์แมนเนี่ยถึงจะฉายหลายสาขาก็อยู่แค่สาขาละประมาณ สอง รอบเท่านั้น แล้วเนื่องจากว่าพี่โอคุยแบบมีโปสเตอร์ไปแล้ว พี่โอก็เลยจะตามล่าหาโปสเตอร์ ก็เลยทำคลิปช้า เพราะว่าอยากจะดูซ้ำครับ มันมีฉายที่อื่นๆด้วย มีทั้ง รัชโยธิน รัชดาภิเษก เอ่อบางนา ปิ่นเกล้า ฉายเต็มไปหมดเลย แล้วก็บางที่พี่หนุ่ม พี่หนุ่มเพื่อนเฟซของเรา พี่หนุ่มเป็นโปรดิวเซอร์ของเราเนี่ย บอกว่าดูที่ไอคอนซีเนคอนิกแล้วก็ต่อว่ามาว่าราคาเต็ม สองร้อยสี่สิบ นะครับ ไม่ไม่ใช่ราคา หนึ่งร้อย บาท แต่พี่โอเช็ครัชโยธินก็ หนึ่งร้อย นะ แต่รู้สึกสุขุมวิทจะ สองร้อย กว่า ก็ก็ตรวจสอบราคากันเองนะครับ ว่าราคาจะ หนึ่งร้อย หรือราคาเท่าเรื่องอื่นของสาขานั้น อันนี้พี่โอไม่แน่ใจ แล้วก็ไม่แน่ใจนะนโยบายว่าทำไมถึงได้แตกต่างกัน แต่ที่แน่ๆวันนี้พี่โอพยายามหาโปสเตอร์ในสาขาอื่นแล้วไปถึงรัชโยธิน เมื่อวานนี้ไปดูเรื่องอื่นแล้วพนักงานเขาบอกมีวันนี้พี่โอก็เลยตรงไปรัชโยธินอีกเขาบอกว่าไม่มี มีแต่ ซูเปอร์แมนมาร่วมฉายแต่ไม่มีโปสเตอร์มาแจกนะครับ พี่โอก็เลยตัดสินใจเอาละกลับบ้านมาคุยเรื่องซูเปอร์แมนแบบไม่มีโปสเตอร์นี่แหละก็ใช้วิธีตัดต่อเอาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ทำคลิปช้า และต้องขอโทษบริษัท Warner Brothers ด้วยที่ทำคลิปช้า เพราะว่าใจจริงแล้วเนี่ยเขาเขาเห็นว่าเราสนใจหนังทั้งสองเรื่องนี้เขาก็เลย ชวนเราไปดูเชิญเราไปดูเรื่องนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้เอามาโปรโมทอย่างรวดเร็วก็เลยกลายเป็นช้าไปสองวันแต่ ถึงยังไงพี่โอก็จะตามล่าหาโปสเตอร์ต่อไป แต่เอามาบอกก็เพื่อว่าให้คุณผู้ชมไปหาดูได้เลยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบรอบฉายก่อนว่าราคา หนึ่งร้อย หรือราคาเท่ากับ หนังของสาขาอื่น ซูเปอร์แมนเป็นหนังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ ก็เข้าชิงออสการ์ปี เจ็ดแปด เข้าชิง สี่ รางวัล แล้วก็ได้มารางวัลหนึ่ง ก็คือรางวัล Special Effect ยอดเยี่ยม สรุปว่า สาม เรื่องนี้ได้รางวัลออสการ์ทั้ง สาม เรื่องนะครับ Wizard of Oz ได้เพลงประกอบและดนตรีประกอบยอดเยี่ยม ส่วน ส่วนคาซาบลังกาหยิบโปสเตอร์ไม่ทันแล้ว ได้ ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แล้วก็บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ส่วนเรื่องนี้ซูเปอร์แมนไม่มีนะครับ พี่โอไปหาจะบอกพี่โอไปหาโปสเตอร์ซูเปอร์แมนแล้วได้โปสเตอร์ผีหลอกวิญญาณหลอนมาแทน โปสเตอร์คนผีทะเลอะไรก็ไม่รู้เนี่ยน่ากลัวมากเลยนะครับ แล้วก็มีหลายใบด้วยนะ ใครมี ใครมีโปสเตอร์แลบแบบอื่นแลกหรือว่าเป็นซูเปอร์แมนแลกกับพี่โอเนี่ยแลกได้เลยนะครับ นี่แบบหนาด้วยอย่างหนาด้วยของของ Warner เขายังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ ยินดีแลกเลยเนี่ย คิดว่าบางท่านอาจจะชอบนะครับ ดูแล้วติดตรงหัวนอนแล้วจำบรรยากาศหลอนเป็นแบบว่า <laughs> เหมือนเหมือนหนังสยองขวัญมากเลย พี่โอก็ล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวใครกลัวทัวร์ลงจริงๆเลย ก็พูดถึงซูเปอร์แมนต่อดีกว่าซูเปอร์แมนพูดยากพูดซูเปอร์แมนนั่นแหละครับ เป็นหนังแนวแฟนตาซีนะครับ ผลงานของผู้กำกับริชาร์ดดอนเนอร์ริชาร์ดดอนแฟนตาซีแอคชั่นผจญภัยแฟนตาซีไซไฟเดี๋ยวพูดไม่หมด adventure ผจญภัยด้วยนะครับริชาร์ดดอนเนอร์ก็คือก่อนหน้านี้พี่โอไม่ได้ดูซูเปอร์แมน เหมือนกับ เหมือนกับเพิ่งจะเคยดูครั้งนี้แหละ พี่โอก็แปลกใจเหมือนกันทำไมเราถึงจำไม่ได้เลย แล้วสิ่งความจำของเรามัน ทั้งหมดอะมันคือเฮนรี่คาวิลในปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็เวอร์ชั่นนั้นก็มีรัสเซลโครเป็นพ่อบนดาวคริปตัน แล้วก็มี เควินคอสเนอร์เป็นพ่อบนดาวโลกนะครับ แต่เรื่องนี้พ่อบนดาว ดาวคริปตันน่ะคือมาลอนแบรนโด เป็นดาราดังมากแล้วพี่โอก็ชอบมาลอนแบรนโดที่สุดจากเรื่อง Godfather แล้วจะอยากจะบอกว่าคือมันมันเหมือนตอนนี้เราดูหนังเยอะจนอะไรๆมันเกี่ยวข้องกัน แล้วก็ค่อนข้างจะโยงใยกันไปหมดแล้ว มาลอนแบรนโดเนี่ยคือคนที่พี่โอชอบที่สุดจากเรื่อง Godfather และ Godfather ก็คือหนังที่พี่โอชอบที่สุดตั้งแต่ในยุคอายุของพี่โอที่เกิดมานะครับ พี่โอเกิดปี หกแปด มาลอนแบรนโดเอ่อ Godfather ปี เจ็ดสอง แต่ว่าพี่โอเพิ่งจะไม่ได้ดู Godfather ตอนที่เขาฉลองครบรอบ สามสิบ ปีหรือ สี่สิบ ปีเมื่อไม่นานมานี้เอง แล้วก็กลายเป็นหนังที่พี่โอชอบที่สุดในชีวิตไปแล้ว แล้วตอนนั้นพี่โอก็ตั้งเงื่อนไขว่า เรียงอันดับใหม่จัดอันดับใหม่ไปกลายเป็นหนังที่ชอบที่สุดในชีวิต รวมนับตั้งแต่ที่เราเกิดมาถึงแม้ว่าเราจะดูตอนไหนก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้เราเรียงใหม่แล้วนะครับ เป็นหนังที่ชอบที่สุดในชีวิต แล้วก็นับย้อนไปถึงก่อนเกิดมาด้วย <laughs> เพิ่งเพิ่งจะดูแค่สองเรื่องนี้แหละ Wizard of Oz กับ Casablanca แต่ ซูเปอร์แมนนี้ไม่นับนะครับ และสามเรื่องนี้ซูเปอร์แมนไม่ได้คะแนนเต็ม พี่โอให้ แปดเต็มสิบ เนื่องจากว่าตอนโตขึ้นมาเนี่ยเราดูหนังแอคชั่น adventure ไซไฟมามากแล้ว แล้วพอมาดู Star Wars ตอนที่ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ตอนนั้นพี่โอคิดว่ามันเชย มันเฉมมันแบบอะไรมากเลย แล้วเราก็ไม่ได้ชื่นชอบ Star Wars เวอร์ชันเก่าต่อให้ปรับปรุงใหม่ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกเดียวกับ Superman ก็เลยคิดดูว่าถ้ามันเป็นหนังประเภทที่ไม่ต้องใช้เทคนิค เอาแต่เนื้อเรื่องอย่างเดียว เอาแต่การแสดงอย่างเดียวเนี่ย พี่โอน่าจะชอบมากกว่านี้ อันนี้พอมีโชว์เทคนิคว่า โอ้โห จากดาวแล้วจากยิ่งตอน title นะครับ title แบบ ถ่ายเอ่อชื่อตัวดาราเงี้ย แล้วก็ทำเป็นเหมือนพุ่งไปในอวกาศ แต่ว่ามา dissolve กับ กับชื่อที่มันเป็นชื่อฟอนต์ธรรมดามันดูไม่เข้ากันแล้วมันเราก็ต้องทนดูมันสิบกว่านาทีน้องที่พี่โอพี่ดูที่ไปดูด้วยกันก็หลับไปแล้วนะครับเพิ่งจะมาสนุกตื่นเต้นเอาตอนที่มันลงมาบนบนโลกแล้วเราก็สงสัยเหมือนกันคือเนื้อเรื่องเนี่ยมันมันเหมือนกับ Man of Steel นั่นแหละคือเป็นต้นกำเนิดตั้งแต่ดาวคริปตันแตกแล้วก็มาอยู่บนโลกกับคุณแม่มาธาแล้วก็คุณพ่ออันนี้คุณพ่อเสียชีวิตเร็วไปหน่อยนะครับอันนั้นใน Man of Steel เรายังเห็นเควินคอสเนอร์อย่างเท่ แล้วแล้วก็มีตัวร้าย Lex Luthor ซึ่งนำแสดงโดยจีนแฮกแมนนี่โอ้โหบทบาทเขาสุดยอดมากอันนี้ถือว่าดีนะครับจีนแฮกแมนพี่โอชอบมากกว่า Lex Luthor ที่ เอ่ออะไรนะไอใครนามสกุลไอเซนเบิร์กเจสซี่ไอเซนเบิร์กใช่ไหม อันนี้พี่โอชอบจีนแฮกแมนมากกว่านะครับก็ เป็นหนังดูได้เพลินๆแหละน่ารักตลกโรแมนติกแล้วก็มีความทะลึ่งตลกขบขันเล็กน้อยด้วยดูแล้วก็มีความสุขนะครับแปดเต็มสิบนี่ถือว่าไม่น้อยนะสำหรับหนังเก่าขนาดนี้แต่ถ้าพี่โอได้ดูตอนที่อายุ เด็กประมาณนั้นเนี่ย ถ้าได้ดูตอน สิบขวบไม่ถึงพี่โอยังไม่ถึงสิบขวบตอนปีเจ็ดเจ็ดนะครับ ได้ดูตอนนั้นอาจจะเป็นหนังที่ชอบที่สุดในชีวิตตื่นตาตื่นใจก็ได้นะมี โปรดิวเซอร์ของพี่โอก็คือพี่หนุ่มนี่แหละบอกว่าพ่อพาไปดูเป็นเรื่องแรกในชีวิตแต่พ่อพี่โอพาไปดูหนังผีนะครับผีประมาณนี้แหละก็พี่โอก็เลยไม่มีความทรงจำที่ประทับใจกับซูเปอร์แมนภาคนี้มากเท่าคนอื่นแต่ก็ยอมรับว่าเขาทำได้ดีเทคนิคดีทีเดียวมีสิ่งที่เป็นกิมมิคหลักของซูเปอร์แมนคือใส่แว่น ใส่แว่นปุ๊บคนจำไม่ได้เลยว่าหน้าตาเป็นยังไงนั่นก็คือเอ่อโดนล้ออยู่ประจำนะครับล้อในด็อกเตอร์สลัมอาราเล่ก็จะมีแว่นเนี้ยแล้วก็ไม่รู้จำใช่หรือเปล่าเอ้นั่นสิ Ready Player One นี่นี่คือแว่นคลาร์กเคนใส่ปุ๊บคนจำหน้าไม่ได้และ จุดขายที่สำคัญคือต้องใส่กางเกงในอยู่ข้างนอกด้วยนะครับนี่คือซูเปอร์แมนของแท้และดั้งเดิมน่าเสียดายคริสโตเฟอร์รีฟเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะครับเรื่องสุดท้ายที่พี่โอได้ดูคือก่อนหน้านั้นเนี่ยพออายุสี่สิบกว่าๆเขาสามสิบหรือสี่สิบเนี่ยเขาก็ตกม้าแล้วเป็นอัมพาตแต่เป็นอัมพาตเนี่ยผู้สร้างผู้จัดยังคงจะให้งานเขาทำอยู่นะครับก็อย่างเช่นเรื่อง Village of the Damned หรือกาเหว่าที่บางเพลงเวอร์ชันฝรั่ง เขายังได้แสดงอยู่และนั่นก็คือเรื่องสุดท้ายที่พี่โอได้ดูและเป็นเรื่องรู้สึกจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เป็นภาพยนตร์โรงใหญ่ที่เขาได้แสดงด้วย ก็แต่ว่าเรื่องนั้นสนุกสู้กาเหว่า บ้านเราไม่ได้นะก็ไว้อะไรขอแสดงความคิดถึงคริสโตเฟอร์รีฟแล้วก็ริชาร์ดดอนเนอร์ด้วยนะครับริชาร์ดดอนเนอร์นี้กำกับริกคนมหากาฬซึ่งเขากำลังจะทำภาคห้าอยู่แล้วแต่เขาเสียชีวิตก่อนแล้วเขาก็ฝากเมลกิฟสันพระเอกให้ทำเราก็ได้พบกับ ริกคนมหากาฬหรือ Lethal Weapon ภาคห้าเร็วๆนี้ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับคลิปนี้พี่โอก็พูดเรื่อยเปื่อยก็เราก็จะไม่ spoil หรอกเพราะว่า ใครต่อใครก็อาจจะอยากไปดูในโรงภาพยนตร์กันเอาเองนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ฉายจำกัดแบบสองเรื่องนั้นที่สามารถ spoil ได้อันนี้ฉายจำกัดพี่โอยังไม่ spoil เลย เพราะฉะนั้นซูเปอร์แมนพี่โอก็จะไม่ spoil เหมือนกัน พอจบอันนี้แล้ว ดี ซี ก็ยังมีซูเปอร์แมนต่อ ไม่ใช่ซูเปอร์แมนดิแบทแมนแล้วก็ซูเปอร์เกิร์ลในเรื่อง The Flash นะครับเดือนหน้า ก็ขอบคุณ Warner Brothers ขอบคุณ Major Cineplex ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ ถ้าพี่โอพูดผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ